หลวงพ่ออลงกตเปิดเมืองวานรนำร่องสร้างสวนลิง มุ่งให้ลิงมีความสุข บรรเทาความเดือดร้อนให้กับคนลพบุรี เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 พระราชวิสุทธิประชานาถ หรือหลวงพ่ออลงกต เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี ที่เชิงเขาวัดพระบาทน้ำพุ ด้วยเหตุที่สร้างเมืองลิงให้เป็นที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ ที่มารบกวนอยู่ในวัดพระบาทน้ำพุ โดยสร้างเป็นเมืองลิงที่เป็นแบบธรรมชาติที่สุด ภายในทำเป็นถ้ำและบ่อน้ำ สถานที่ให้อาหาร และสร้างคาเฟ่สำหรับที่จะเข้าไปชมลิง ได้นั่งดื่มกาแฟกัน และก็ดูลิงที่อยู่ภายในเมืองลิง ส่วนภายนอกกรงก็ทำเป็นหินเทียมที่มาจากพลาสติก และยางให้กลมกลืนกับธรรมชาติ โดยใช้เนื้อที่บนเขาพระบาทน้ำพุประมาณ 5 ไร่ บรรจุลิงได้ประมาณ 300 ตัว พร้อมจะทำหมันลิงตัวเมียเพื่อแก้ปัญหาภายในเบื้องต้นก่อน ปัจจุบันทำงานกันอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนา ศึกษาเรียนรู้ให้เป็นต้นแบบ สามารถไปสร้างที่อื่นที่มีปัญหาลิงเหมือนกัน สำหรับงบประมาณใช้พลังศรัทธาจากลูกศิษย์ในการสนับสนุนทุกภาคส่วน สิ่งที่เป็นปัญหาที่สำคัญคือเรื่องกฎหมายที่ยังเป็นอุปสรรคในการทำงาน พร้อมที่จะรับฟังและแก้ไขตลอด หลังจากนี้นะครับจะมีการสร้างเมืองลิงในเฟสที่ 2 ต่อไป เพื่อช่วยแก้ปัญหาลิง บรรเทาความเดือดร้อนให้กับคนลพบุรี บนพื้นฐานความถูกต้องทางวิชาการ คาดว่าจะใช้เวลา 3-5 ปี ที่จะสร้างเมืองลิงต่อเนื่องในจุดอื่นๆ ขณะที่ปัญหาลิงในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับก็มีจำนวนมาก สร้างความเดือดร้อนกับประชาชนจนต้องย้ายบ้านหนี ซึ่งล่าสุดนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ลงนามข้อตกลงแก้ไขลิงลพบุรี โดยมีแผนจับออกจากพื้นที่ต่อไปครับ
การดูแลลิง หลวงพ่อคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่เป็นมนุษย์นะ หลักของความเมตตา แต่ปัญหาเรื่องสัตว์โลกโดยเฉพาะลิงเนี่ย มันกลายเป็นปัญหาใหญ่และเป็นปัญหาวิกฤตของประเทศไทยเรา โดยเฉพาะที่จังหวัดลพบุรีนะ หลวงพ่ออยากให้มอง หลักการและเหตุผลที่สำคัญก็คืออันแรกเนี่ยหลวงพ่อ ทำด้วยความเมตตาเพื่อแก้ปัญหาทั้งลิงทั้งคนด้วยนะคนเดือดร้อนนะลิงก็เดือดร้อน แต่เมื่อเราสร้างเมืองนี้ขึ้นมา ภายใต้แนวคิดที่ว่าให้เขา
เราไปเอาหมอ ก่อนก็ได้เอาหมอก่อนก็ได้
มีความสุข
ว่าง
นะอย่างเต็มที่
ว่าง เอาไปเลย
แต่ส่วนที่สองที่สำคัญก็คือมันเป็นความถูกต้องในแง่ของ
เอาหน้าเอาทั้งสองคนเลย ไปย้าย
กฎหมาย เพราะว่าลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่ได้รับการคุ้มครอง
ไป
นะดังนั้นหลวงพ่อก็เลยให้ทุกภาคส่วนเนี่ย
ฝั่งนู้น อ่างน้ำอ่างน้ำ
มาร่วมกันคิดมาร่วมกันทำว่าเราทำให้ถูกต้องได้อย่างไร และตอนนี้เนี่ยที่นี่ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น ต้นฉบับเหมือนโมเดลเหมือนกับ จุดเริ่มต้นนะของประเทศไทยเราที่ทำเมืองลิงในลักษณะที่ มุ่งที่จะให้ลิงเขาอยู่อย่างมีความสุขและก็เป็นความถูกต้อง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยทำเรื่องนี้ได้สำเร็จเลย เพราะว่าปัญหาในเรื่องของ กฎหมายนะมันก็ยังกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่เราจะดูแลลิงกันอยู่ ดังนั้นที่นี่เนี่ย หลวงพ่อก็อยากจะบอกว่าเราเริ่มต้นด้วยความถูกต้อง แต่อาจจะยังไม่สมบูรณ์ เรายินดีที่จะรับ ข้อแนะนำหรือว่ายินดีที่จะรับการสนับสนุนนะจากทุกภาคส่วน แม้ทั้งคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ตอนนี้เขาก็เข้าใจและเขาก็ทำบุญช่วยหลวงพ่อมาด้วย แต่ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าเป็นสมบัติของโลกมนุษย์ไม่ใช่ของหลวงพ่อหรือของวัดพระน้ำพุ เป็นสมบัติของคนไทยเป็นสมบัติของชาวโลก ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์นะเราก็มีมนุษยธรรม มีความเมตตาต่อสัตว์โลก แต่ก็ขอฝากไป ยังพี่น้องต่างชาติต่างประเทศ ก็ขอให้เรา ให้เข้าใจนะแล้วก็ได้ ร่วมมือร่วมใจกันนะช่วยเหลือสัตว์โลกเหล่านี้ด้วยหลักของความมี เมตตาและมีมนุษยธรรมร่วมกันนะขอเจริญพร
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการแนวทางหนึ่งที่ในการที่จะแก้ไขปัญหาลิงนะคะเป็นการทดลองดูว่าการจัดการแบบ จัดบริเวณให้ลิงอยู่นะคะแล้วก็จัดการเรื่องอาหารเรื่องสุขภาพเพื่อให้ลิงเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขในพื้นที่ที่เราสามารถควบคุมได้เนี่ยก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้การแก้ไขปัญหาลิงนะคะในจังหวัดลพบุรีเนี่ยเป็นแนวทางที่เราจะทดลองดูว่ามันจะสามารถแก้ไขปัญหาลิงได้หรือเปล่าค่ะ